การทำปั๊มหอย ให้เป็นปั๊มออโต้ได้ไม่ยาก หรือหากท่านมีปั๊มชัก ก็สามารถทำเป็น ปั๊มออโต้ได้ ด้วยการใส่ pressure เพิ่มถังเพิ่มข้อต่อ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยครับ ทำลักษณะเดียวกัน ตามไปดูวิธีทำพร้อมกันนะครับ ไหนว่าทำเองเลยโอ้ยไม่ธรรมดา
โอ้ไหนตาย
เดี๋ยวก็ช่วงไง นั่นหล่นควายอย่ามะ รุนหล่นควายอย่ามะ
นุ่มค่อย
เอาลวนไหนเลยลวนไหนเลย
เราอยู่
ไม่กินอย่างอื่นกินกับไฟแช็ก <laughs>
มันดีแล้ว มันไล่เรื่องจริงไม่รู้เลยนะ
นั่นแหละ ทีนี้มันตรงนี้ตรงนี้หมดปัญหาไป
เราเทสดู
เสียบไฟ ไม่ถึงเหรอ
ไม่ตึง
ยกเข้าไปไกลเลยยกเข้าไปไกลเลย
ไม่สั่งค่ะ
โอ้ โอ้ฮันชื่อนังแล้วนะ
นั่นน่ะเครื่องดังแล้ว
อ๋อเดี๋ยว แบบนี้ ไปนี่
ดู นี่นะ
ขึ้นมานี่
ถ้าจะใช้ถังเล็กๆก็มีขายนะ หรือจะทำเป็นแบบ PVC แล้วก็ใส่เกลียวเข้าอันนี้ก็เป็นถังเช่นเดียวกัน
ตัวนี้มันทำงานอยู่ขออนุญาตนะครับ
คนบอกว่าตรงนี้กัน
ดูว่าตัดไม่ตัดนะ
ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์แรงดัน มันก็หยุด นี่คือแรงดันมาตัดตัวนี้ พอแรงดันออนมันก็เปิด
อืม
นะครับผม
ราคาที่เหมือนจังไม่อยากเอาจบแต่ว่าไปงานต้องเสียไป
ครับผมถูกแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องมากันนะ ได้ได้
ถ้าจะเพิ่มถังก็นั้นอ่ะ ก็ได้
โอเค
เอาออกไป แล้วก็ถ้าจะใส่เป็น PVC ก็ได้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาตลอด หากสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยความยินดี หรือหากท่านเห็น มีวิธีที่ดีกว่านี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทางเรายินดีรับฟังและจะ พัฒนา และปรับปรุง เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ